อยู่ประมาณ300,000ได้ครับตรงเนี้ยประมาณ 300,000ครับได้ปะครับ
องค์นี้ 300,000 หลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดเนาะ
หลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดเอครับอันนี้จะแพงหาย คือพูดง่ายมันแพงมานานแล้วแต่เป็นนวะนี่เป็นล้านนะฮะ
อ๋อ
ถ้านวะนี่เป็นล้านเลย อันนี้ก็มาพระครูลืม พระครูลืมในแห่งวัดอรุณ
อืม
อันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นเนื้อเมฆ
สวัสดีครับผมสน.พระเครื่อง FC นะครับวันนี้จะพามาชมพระเครื่องและเครื่องรางของขลัง
เอาพี่น้องนะ
ร้านเหน่งเอเน็กที่ ศูนย์พระเครื่องมงคลสยามพันทิพย์บางกะปิชั้น 3 นะครับซึ่งร้านนี้มีพระเครื่องและเครื่องรางของขลังหลายเกจินะครับ
ไม่ถึงหรอก
มีมูลค่า
ทำน้อย
แพงๆทั้งนั้นเลยครับเดี๋ยวไปชมในคลิปนะครับก่อนชมคลิปอย่าลืมกด
แต่ต้องชอบจริงๆมันต้องถูกอะไรครับ
Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดชมคลิป ใหม่ๆในช่องสน.
อันนี้ของหลวงปู่ครับที่เอวนี่ของหลวงปู่ที่เอวครับ
Channel นะครับ ไปชมในคลิปกันเลยนะครับ
ไม่น่าเลยครับผมดอกนี้ผมขายองค์ผม
ครับมาถึงแล้วครับร้านเหน่งเอเน็กนะครับศิษย์หลวง
องค์ไหนองค์นี้เหรอ
มังกรเขาก็ชอบ
ปู่หมุน
นี่รู้
นะ
ทิตสีโลนะครับอยู่ที่
ไหมมังกรโค้ดปู่อะ รู้ไหมนี่มีกี่เหรียญ
ศูนย์พระเครื่องมงคลสยาม
อันนี้ 401 เหรียญ
พันทิพย์บางกะปิชั้น 3 ครับเดี๋ยวไป
ส่วนนวะองค์เนี้ย 70อ้าวสวัสดีครับ Sornor Channel สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับวัน นี้ครับสวัสดีครับพี่หนึ่ง
Sornor Channel สวัสดีครับแหมกำลังขายของเลย
เนี่ยครับวันนี้มีลูกค้าเข้ามา
พอดีเลย พอดีท่านผอ.มาวันนี้ท่านผอ.มาสั่งพระ มาสั่งพระลองดูผอ.ลองดู สวย อยากได้มังกรก็มาเอาวงนี้มีอย่างอื่นก็มาแลกกันสิครับไม่ยากไหมครับตอนนี้มีเยอะแยะเลยพระนอกสายก็มีเยอะครับตอนนี้ครับมีหลายสาย
มีหลวงพ่อเพี้ยนไหมมีหลวงพ่อเพี้ยนบ้าง
หลวงพ่อเพี้ยนก็ผมบอกหลายหนแล้วว่าหลวงพ่อเพี้ยนผมว่ามาวางทีไรแล้วผมทนคนซื้อไม่ได้
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวเขามาซื้อผมปั๊บเนี่ยผมก็ต้องทนขายเขาไม่ได้เพราะเห็นแก่เงิน
อืม อืม
เลยเก็บไว้บ้างไง
ครับ นี่ครับ ร้านเองไงนี่ครับ
เดี๋ยวจะให้ดูเดี๋ยวจะให้ดู นู่นเข้ามา ลงไอ้นี่หน่อยเราก็ให้เขาดูหน่อยวันนี้จะเอาอะไรให้เขาดูดี เอาพ่อพรหมพ่อทา
เขาไม่ได้มีเฉพาะหลวง
เราก็หยิบอัน
ปู่หมุนนะครับ
สอนอ
ได้
มีหลาย
Channel
พี่ก็ไป
เกจิ
เหรอ เหรอครับ
เราแลกกันง่ายๆอย่างนี้เลยพี่
นะครับ
พระอาจารย์จ่อยเนี่ยกับพระอาจารย์ขวัญลูกศิษย์หลวงปู่เนี่ยท่านได้รวบรวมพระแล้วเอาไปฝังกู่ไว้ที่ใต้วิหาร พอถึงเวลาผ่านไป 8 ปีเนี่ย
มีลูกค้านะครับวันนี้
พระอาจารย์จ่อยกับอาจารย์ขวัญก็ไปรื้อ คือหมายถึงว่าจะบำรุทนุบำรุงอะไรของแกนะ แกก็ไปรื้อมาออกมาจากกุ โอ้ยเป็นพระที่แบบว่าตอนนี้ทรงคุณค่ามากคนหากันเยอะมาก
นี่นะ
เพราะมันลงกุ จำนวนมันจะน้อย อาจารย์ขวัญก็เลยมาตอกคำว่ากุลงไป ของหลวงปู่หมุนนะครับ
ครับ
อันนี้เป็นลูกอม
อืม
เขาเรียกลูกอมแก้วสารพัดนึก แต่เป็นแก้วสารพัดนึกในยุคต้นๆ
อืม ครับ
ที่ มีทั้งมวลสารมีทั้ง ของที่เข้มขลังของหลวงปู่ไม่ว่าจะเป็นตะกรุดไม่ว่าจะเป็นเกศาไม่ว่าจะเป็นสีผึ้งไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่รวบรวมมาและมาปั้นให้เพื่อให้หลวงปู่เสกจำนวนมีน้อยครับ
อยู่ อืม ครับ อืม อ่า
ลูกนี้หลักแสนนะฮะลูกนี้หลักแสนครับหลักแสนเห็นอย่างนี้หลักแสนนะครับลูกนี้
โอ้ ครับ อืม
ถ้าในสายหลวงปู่หมุนเขาจะรู้ดีครับว่าลูกอมพวกนี้มันจะแพงหรือเขาเรียกกันว่าลูกอมเจริญลาภนะครับเอาง่ายๆครับใช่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 จะแพงหลักแสนครับ
อ๋ออ๋อครับ อืม
ส่วนอันนี้ มาอัน
อืม
นี้เขาเรียกประหลัดขิก
นี่หลวงปู่หมุนเหมือนกัน
เนื้อชน ใช่ครับอันนี้ประหลัดขิกเนื้อชนวนพระแก้ว
ครับ
ครับอันนี้จะสร้างแค่9ตัว
โอ้น้อยอ่ะ
มีแค่9 ตัวครับ และตอนนี้เหลือแค่7ตัวเพราะอีก 2ตัวไปหลอม
อืมอืม ไปหลอมแล้วอ๋อครับ
ทำพระอย่างอื่นหมดแล้ว อาจารย์จ่อยแกเอาไปทำอย่างอื่นหมด
อืม
ก็เหลือ7ตัวผมมี1ใน7ตัวครับอยู่ที่นี่
อืม
หลักแสนครับหลักแสนมีคนขอซื้อผมเป็นแสนแล้วครับผมยังไม่ได้ขายเพราะมีแค่อันเดียว
<laughs>
มีแค่อันเดียวครับมีแค่อันเดียวอันนี
มีด
้สุดยอดเลย
อืม
อันนี้เป็นกรรมการครับเล่มนี้คือเล่มมีดหมอมหาปราบเนี่ยครับ
หลวงปู่หมุนนะครับเนี่ย
เขาเรียกกรรมการครับเบอร์15และตอก3โค้ด
อ๋อ
ครับอันนี้ตอก3โค้ดเบอร์ 15 กรรมการครับมีน้อยที่ผมเห็นมาที่เล่นมาผมก็เห็นแค่3เล่ม
ครับ อืม ครับ
ที่ตอก3โค้ดผมเคยมีเป็นเจ้าของ2เล่มแต่ขายไปแล้วเลยเหลือเล่มนี้ไว้
อืม อ๋อครับ
เรา
เล่มนี้ผมก็ไปทำ
อันนี้แลกอันนี้
บุทองใหม่ ตัดทำทองสั่งทำทองใหม่สวยงามมากครับ
อืม อ๋อ
ห่วงมากครับเล่มนี้ห่วงมาก
อืม
มีสีผึ้งเดิมด้วยเวลาดึงออกดึงเข้าจะยากมากเพราะมันเหนียว
อ๋อ ครับ
สีผึ้งเดิมเขาจะเหนียว
อันนี้ที่พี่ว่าจะให้ผมใช่ไหมฮะ
อืม
อันนี้คงจะไม่ได้ให้หรอกครับผมคงจะเก็บไว้ก่อนนะครับ แต่ถ้า
มาจีบทุกวันทุกวัน
จี
เออ นี่ครับ
เออ
บไปเรื่อยๆครับใจเย็น
วันนี้ที่ร้านมีลูกค้าเนี่ย
วันไหนหิววันไหนหิวเมื่อไหร่นะครับวันนั้นอาจจะได้เป็นเจ้าของครับวันไหนหิวเมื่อไหร่วันนั้นอาจจะได้เป็นเจ้าของ
อืม อันนั้นอะไรชูชก
อันนี้เป็นชูชกครับ
นี่
ชูชกสมปรารถนาของวัดทรัพย์ลำไยที่หลวงปู่สร้างหายากครับ
งาใช่ป่ะน่าจะทำจากงา
เป็นงาครับเป็นงาครับเป็นงาหายาก แล้วก็จะแช่อยู่ในน้ำมันจันทร์ของหลวงพ่อกวยครับแต่อันนี้เป็นน้ำมันของหลวงพ่อจุหลวงพ่อกวยเลย
น้ำมันจันทร์ อ๋อ อ๋อ
หายากครับอันนี้หายากหายากมาก
อืม
โอ้โหดูผมไปทำให้สวยเลยผมรักมากเลยดูผมทำโอ้โห
ทางทองซะ เนาะ
ครับต้องทำครับของรักของห่วงครับของรักของห่วงต้องทำครับ
เยอะแยะเลย นี่ครับร้านเหน่งเอเน็กนะครับ
ส่วนอันนี้สิงครับอันนี้สิง
สิงห์
นี่อย่ามองข้ามนะครับสิงตัวหนึ่งเนี่ย
นี่หลวง
น่าจะไปเล่นไปครับ
ครับ
ใช่ครับแต่ตัวนี้ผมห่วงมากเหมือนกัน
สิงห์หลวงปู่หมุนนะเนื้องาเนาะ
ใช่ครับ เป็นเนื้องาครับข้างใต้ฐานเนี่ย จะมีโค้ดเป็นทองคำ
ตัวเล็กเหมือนหลวงพ่อหอมเนาะคล้ายๆคล้ายๆ
คล้ายๆครับคล้ายพ่อมุ้ยคล้ายพ่อหอมเป็นงานศิลปะเดียวกัน
พ่อมุ้ยอืม ครับ
แต่
อืม
หลวงปู่เสกหลวงปู่หมุนท่านเสกแต่มันมีโค้ดบอกครับมันมีโค้ดบอกมันมีโค้ดบอกมากเลย
อ๋อ ครับ อืม ร้านนี้มีหลากหลาย
ตอนนี้กำลังแรงมากๆเลยครับ
อืม
เอาเป็นเนื้อทองคำเลยดีกว่า
อ่า
อันนี้ก็เรียกว่า เจริญสุข63
โอ้โหนี่เนื้อทองคำเนาะ
เกณฑ์เนื้อทองคำครับเป็นเนื้อทองคำเป็นรูปหล่อลอยองค์ ท่านพ่อท้าวเวสสุวรรณแห่งวัดจุฬามณีของหลวงพ่ออิฐเราเนี่ยนะครับ
อ๋อครับ
ใช่ อันนี้จะสร้างจำนวนแค่119องค์
อืม
มีแค่119องค์
อืม
ถามว่าตอนที่สร้างตอนแรกเมื่อประมาณน่าจะสร้างถ้าผมจำไม่ผิดปี 62ปี62ครับสร้างปี62 เร็วๆนี่เองสร้างมาได้2ปีเอง
ครับ อืม อืม
แต่ราคาตอนนี้ไปแสนแล้วครับเพราะจำนวนมันน้อย
โอ้ ครับ
และตอนนี้คนไปกราบไหว้ท่านพ่อเยอะมาก
อืม
ที่วัดจุฬามณีราคาตอนนี้ขึ้นหมดเลยราคาขึ้นดีมากเลยครับ
อืม ครับ
อ่ะไปแล้วหนึ่งรุ่น
โอ้นั่นองค์สวยเลยนั่นน่ะ
อันนี้เป็นเขาเรียกลูกท้อ
นี่ก็ทองคำ
ไอ้นี่ปี63ไอ้นี่ปี62ผมลืมบอกไปไอ้นี่ปี 62ทองคำเหมือนกันครับอันนี้ก็เป็นทองคำ
อ๋อ
ถ้าจำไม่ผิด number
โอ้ยแสงวุบวับวุบวับเลย
ของผม มันเบอร์อะไรนะผมก็ลืมจำไม่ได้มีครับต้องมีเลขกำกับผมเลข12ครับเลข
มีเลขด้วย อ๋อ
12อันนี้ได้1โหลพอดี
อืม
<laughs> ได้1โหลพอดีอันนี้เป็นเนื้อทองคำครับเขาเรียกว่าลูกท้อเขาเรียกว่ารุ่นลูกท้อเขาเรียกขึ้นเหนือ
โอ้ อืม อืม
ถ้าภาษาพระภาษาคนเล่นพระก็เรียกว่ารุ่นขึ้นเหนือ
ครับ
เป็นพิมพ์ที่สวยมาก
อืม ครับ
ออกจากวัดตอนนั้นก็น่าจะ60,000ได้ครับตอนนี้เป็นแสนแล้วครับตอนนี้แสนแน่ๆครับเนี่ยแสนแล้ว
อืม ครับ
ตอนนี้เป็นแสนแล้วครับ สวยครับสวย
อื
แม่
ม
เยอะครับเยอะยังมีอีกเยอะเลยยังมีอีกเยอะเลย
มีแต่เด็ดๆนะร้านนี้มีแต่เด็ดๆครับ
ท่านผู้ชมยังอยู่ประมาณ300,000ได้ครับตรงนี้ประมาณ 300,000ครับได้ปะครับ
องค์นี้300,000 หลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดเนาะ
หลวงปู่ทวดพินเตารีดเอครับอันนี้จะแพงหาย
เอ
คือพูดง่ายมันแพงมานานแล้วแต่เป็นนวะนี่เป็นล้านนะฮะ
อ๋อ
ธนวะนี่เป็นล้านเลย
ครับ
อ่ะอันนี้ก็มาพระครูลืม พระครูลืมในแห่งวัดอรุณ
อืม
อันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์
ครับ
นะฮะอันนี้เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์เป็นเนื้อที่มันมีแค่สำนักนะครับมีแค่3 สำนักนะครับในเมืองไทยนี่มีแค่3สำนักเพราะว่าทำก็มีวัดอนงหลวงพ่อทับวัดอนงพระครูลืมวัดอรุณแล้วก็มีอุปชาตัน
อืม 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 อืม
นะฮะที่สระบุรีวัดอุตภเปา
ครับ
อันนี้เป็นของพระครูลืมอันนี้มีราคาสูงอยู่หลักแสนครับอันนี้หลักแสนหลักแสนครับหายากมากๆ 300,000กว่าครับองค์นี้ 300,000 กว่าเอาเลยครับตามสบายเลยครับ
อืม หลักแสน องค์เมื่อกี้เท่าไหร่นะองค์เมื่อกี้เท่าไหร่นะสาม โอ้ยขอจับหน่อยดิ โอ้ยมือสั่น นี่นะครับ
ครับใช่ใช่ใช่
หลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดเอนะ
เตารีดเอเลยครับนิยมสุด
300,000บวก
ครับ
ครับ
เป็นพิมพ์ใหญ่ที่นิยมสุดเลย 300,000 กว่า
ครับนี่ก็หลักแสนนะครับ
หลักแสนครับอันนี้หายาก
นี่นะครับตอนนี้2องค์ผ่านไปแล้วรวมแล้ว 400,000แล้วนะครับมาดู
ครับ ก็ 400,000 อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อพรหมครับ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อพรหมเขากว้างหลังเต็ม
อันนี้เขากว้าง ครับ
แต่อันนี้พิเศษตรงที่ว่าหายากตรงที่ว่าตัวรอลึจะหางยาว
อืม
ถ้าตัวรอลึหางยาวนี่จะเป็นที่นิยมของในวงการมาก
ครับ
ในสายของหลวงพ่อพรหมเนี่ยเขาจะนิยมกันมากเลยครับ
ครับ
คือจะหาเจอน้อยครับตอนนี้ไม่ค่อยจะมีของไม่ค่อยจะมีของ
อืม ครับ อืม อืม
ครับอันนี้ก็จะแพงอยู่พร้อมกับตลับก็ต้องมีแสนกว่าเหมือนกันอันนี้ก็อยู่แสนกว่าบาทครับแสนกว่าบาทเหมือนกันเพราะหายาก
โอ้ครับ อืม
อ่ะอันนี้มา
ครับ
หลวงพ่อทาดีกว่า
โอ้
อันนี้เป็นหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกครับ
ครับ
อันนี้เป็นพระปิดตาเขาเรียกว่าพิมพ์ พิมพ์มวยผมดีกว่าง่ายๆขมวดผมนั่นแหละเอาเรียกสั้นๆภาษาเซียนพระก็เรียกว่ามวยผม
อ๋อ ครับ อืม ครับ
จะหายากครับอันนี้พิมพ์นี้จะเป็นพิมพ์หายาก
อืม อืม
ส่วนมากก็จะไปเจอแก่พวกเกอเดียว3เกอ
ครับ
ครับอันนี้จะหายากหน่อยหลักแสนเหมือนกัน
อืม
อันนี้ก็หลักแสนเหมือนกันครับ
โอ้นี่
แต่ที่
สี่องค์สี่องค์นี่500,000แล้วนะ
ใช่ครับแต่ที่ผมได้มาล่าสุดที่ผม ภูมิใจมากเลยก็คือองค์นี้ครับ
ครับ อืมเพิ่งได้มานะ
องค์นี้เป็นหลวงพ่อเขียนครับหลวงพ่อเขียนวัดสำนักขุนเนนนะฮะที่พิจิตร
อ๋อ ครับ
คือท่านเนี่ยพระของท่านเนี่ยพิมพ์นี้เขาเรียกพิมพ์หน้าหมู
อืม
นะฮะพระพวกนี้จะหล่อที่วัดในพิธี
ครับ
หายากครับแล้วสวยๆแบบนี้โอ้โหผมยังไม่เคยเจอเลยนะ
อืม
ยังไม่ตั้งแต่เล่นพระมาก็ยังไม่เคยเจอหลวงพ่อเขียนสวยได้ขนาดนี้ครับยังไม่เคยเจอเลยครับนี่เป็นอะไรที่ผมภูมิใจมากเลยในช่วงที่ผ่านมา
อืม ครับ อืม
2-3 เดือนนี้
ครับ
รักมากเลยครับองค์นี้รักมากเพิ่งได้มาเลยครับเพิ่งซื้อมา
อ๋อนี่เพิ่งได้มานะ อ๋อ
เดี๋ยวนะ เอาเสือดีกว่าปีนี้ปีเสือด้วย นะปีนี้ปีเสือด้วยนะครับท่านผู้ชมปีนี้ปีเสือด้วยก็ใครมีติดตัวไว้ก็ดีครับอันนี้เป็น
โอ้
เสือเขาเรียกว่าพยัคฆ์ทักษิณ
อืม
ของทางใต้เป็นเนื้อโลหะนะฮะเป็นเนื้อโลหะของหลวงพ่อมุมวัดนาศักดิ์
ครับ อ๋อ
อันนี้จะสร้างแค่500ตัว
โอ้
นะฮะมีแค่500ตัว
อืม
หายากครับตอนนี้ก็เริ่มหายากแล้วด้านในฐานเนี่ยจะฝังด้วยหนังเสือ
อืม
ถ้าถามว่าความนิยมเนี่ยผมว่าตอนนี้เสือโลหะของหลวงพ่อมุม
อืม
เป็นเสือโลหะที่อันดับหนึ่งของภาคใต้เลยดีกว่า
อ๋อ
ถ้าเป็นภาคใต้นี่คืออันดับหนึ่งเลยนะฮะ
ครับ
อันนี้ก็พร้อมตลับทองต้องมีแสนครับต้องมีแสนครับ ต่อไป อะไรดีเอ่ยอันนี้ดีกว่า
หลวงพ่อนั่นอะไร
อันนี้
ปิดตา
ปิดตาหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ นะฮะ
ปุ้มปุ้ยป่ะล่ะ
ไม่ใช่ครับอันนี้จะเป็นปิดตาน้ำท่วม
ไม่ใช่ อ๋อ
สร้างปี 2517 ตอนนั้นน้ำท่วมใหญ่เลยครับที่ระยอง
ครับ อืม
เป็นน้ำท่วมใหญ่มากเลยโหเป็นอุทกภัยอย่างแรงเลย
ครับ
ทางวัดก็ไม่สามารถจะเดินทางไปไหนได้ก็ต้องไปได้ทางเรือ
อืมอืม
และตอนนั้นหลวงปู่ทิมท่านก็มีดำริว่าให้จัดสร้างพระปิดตาสักรุ่นหนึ่ง
ครับ
ก็เลยได้จัดสร้างพระปิดตารุ่นน้ำท่วมเนื้อตะกั่วเนื้อชินตะกั่วเนี่ยฮะ
อืมอืม ครับ
คือตำนานที่เล่ากันมาในสายปู่ทิมเขาบอกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่โอ้ยผมพูดเลยขนลุกเลยเนี่ย
อืม อืมนี่เนื้อตะกั่วใช่ไหม
คือรุ่นนี้เป็น เนื้อชินตะกั่วเลยครับเนื้อชินตะกั่วเลยสมประหลอด
เนื้อชิ้นตะกั่ว ครับ
คือที่ผมเล่นพระสายหลวงปู่มาเนี่ย
อืม
ทุกคนพูดหมดเลยว่าพระที่น่าใช้ที่สุดในบรรดาเนื้อโลหะของหลวงปู่ทิม
อืม
จะต้องเป็นรุ่นนี้คนจะนิยมมากเลยครับประสบการณ์จะสูงมากเลยครับ
อ๋อ ครับ
เขาเรียกปิดตาน้ำท่วมปิดตาน้ำท่วมหูราคาดีครับราคาต้องมีพร้อมตลับนี่ก็ใกล้ๆแสนนะครับใกล้ๆแสนครับใกล้ๆแสน
หลวงพ่อเงิน
หลวงพ่อเงิน
อันนี้พิมพ์
อันนี้เป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานปี
ครับ
2515อันนี้เป็นพิมพ์มือจุดครับ
มือจุด
มือจุดครับอันนี้เป็นพิมพ์มือจุดพระปี 2515 รูปหล่อหลวงพ่อเงินเนี่ย
อืม
มันจะมีอยู่หลายพิมพ์
ครับ
ครับมันจะมีอยู่หลายพิมพ์มีมือ8มีคอแอลมีมือจุด
อืม
หลักแสนหมดครับพระพวกนี้หลักแสนมานานแล้วและประสบการณ์สูงด้วยปืนยิงไม่ออก
อืม ครับ
แต่ผมก็ไม่เคยลองนะเพราะผมก็กลัวเหมือนกัน
<laughs> เออ
ผมไม่เคยลองนะผมกลัวเพราะเลือกปืนไม่ได้นะครับแต่ถ้าผู้หญิงโอเคครับผมโอเคอยู่ครับโอเคครับ
เออ ครับ แล้วองค์เล็กนั่นอะไร
องค์เล็กนี้
ระฆังเล็กอ่ะ
อ่ะมานี่มี อันนี้เขาเรียกว่าเหรียญแจกทานหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค อันนี้คือเป็นเหรียญยอดนิยมและเป็นเหรียญประสบการณ์สูงมาก
อืม อืมอืมอืม
และจำนวนก็ไม่ได้มากครับมีจำนวนน้อยราคาตอนนี้ถ้าพร้อมตลับทองหนากว่านี้หน่อยก็ต้องมีแสนกว่าบาทนะครับ
ครับ
ใช่ครับพระเปลือยก็ใกล้ๆแสนแล้ว
อืม อืม
หายากครับหายากครับ
อืม
มีตั้งแต่ราคา 7-8 หมื่นจนถึงราคา 7-8 แสนนะ
ครับ
ถ้าเป็นรุ่นนี้ครับมันจะมีหลายเนื้อ
เยอะครับครับ
ครับ ครบเครื่องเรื่องพระ
ครับ
ไม่ต้องห่วงครับ สบายใจได้
เหน่งเอเหน่งเอเน็กครับ เบอร์ติดต่อยังไง
เบอ ร์ติดต่อ
เบอร์อะไร
Facebook เลยครับเหน่งอเนก
อืมเหน่งเอเน็ก
Facebook เลยครับเหน่งอเนกเบอร์ติดต่อ 080-591-5626 ครับ
อ๋อ ครับ ที่อยู่หน้าร้านเนี่ยเนาะเบอร์นี้นะ
ครับเบอร์นี้เลยครับเบอร์นี้เลยติดต่อได้เลยหรือมาเที่ยวเล่น
นี่ครับ นี่นะครับ
หรือมาเที่ยวเล่นได้ครับมาเที่ยวเล่นได้ครับมาเที่ยวเล่นที่
นี่ครับเบอร์ติดต่อนะครับเบอร์นี้เลยนะครับ
บางกะปิได้เลยครับชั้น3 ครับ
ร้านเหน่งเอเน็กนะครับร้านเหน่งเอเน็กนะครับ
ใช่ใช่
ท้ายนี้จะฝาก
<laughs> ครับ
สิทธิ์สายลุงประมูลหรือสายอื่นยังไงครับ
ก็
มา
ขอให้
รับเช่ารับอะไรหรือจะมาทักทายครับ
คือพูดง่ายมาได้เลยครับจะเป็นสายปูหมุนนี่ก็มาหาผมได้เลยครับที่นี่บางกะปิมาหาผมได้เลยรับรองจบทุกเรื่องราวไม่ต้องห่วงเรื่องซื้อเรื่องขายจบทุกเรื่องราว
ครับ จบตาเดียวเลยเนาะ
นอก ใช่เลยครับได้ซื้อได้ขายแน่นอนครับเนี่ยท่านผอ.แกยังมาซื้อเลยครับวันนี้ครับนี่แกมาซื้อครับวันนี้ครับ
นี่นี่นี่ครับนี่ครับพอนะครับ
จะสั่งผมครับผมมีหน้าที่หาครับ
อ๋อ
หาก็ถวายให้แกนี่แหละครับแกก็ไปเก็บไว้แล้ววันหน้าผมก็ไปขอแกมาขายเหมือนเดิมครับ
อ๋อ อ๋อ
ใช่ครับแบบนั้นแหละครับ
ครับ
วนๆกันอย่างนี้นะฮะ
วนๆกันไปแหละครับวนๆกันไปเอาละครับ
วนๆกันนะครับ
ผมเก็บไว้พี่หนึ่งเขา
เอาเป็นว่า ติดต่อผมมาได้เลยทาง Facebook หรือไม่งั้นก็ติดต่อทางเบอร์ที่ผมให้ไป
ครับ อืม
หรือแวะมาเที่ยวที่พันทิพย์บางกะปิชั้น3มาหาผมได้เลยครับมีคำตอบไปทุกเรื่อง
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสายปู่หมุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องนอกสายไม่หวัดดีครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องนอกสายไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่มาปรึกษาได้เลยครับยินดีต้อนรับเลยทันทีเลยครับผม
อืม ครับ ได้ครับก็ขอบคุณมากครับเป็นเหน่งเอเน็กครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับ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 บ๊ายบาย
ครับเป็นไงครับวันนี้ร้านเหน่งเอเน็กก็มีหลายรูปแบบครับพระเครื่องเครื่องรางของขลังนะครับหลายสายเกจินะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe และกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดชม คลิปใหม่ๆในช่องสอนอครั้งต่อไปนะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ